ก็จะมาทดสอบตัวจูนบลูทูธผ่านมือถือนะครับ จูนกล่อง อี เอ็ม นะครับ อันนี้ที่ทดสอบอยู่ก็จะเป็น อี เอ็ม สามสิบ นะครับ กล่องที่ใช้งานต้องไม่ใช่ แคนบัส นะครับ ก็ ปกติมันก็จะมีเขียนอยู่แถวๆนี้นะ แถวๆนี้ใต้ฝาใต้อะไรมันจะเขียนคำว่า แคน อันนั้นคือใช้ไม่ได้นะครับ รุ่นใช้ได้ก็จะไม่มีคำว่า แคน เนาะ การต่อใช้งานก็ต้องมีสายสี่เส้นนะครับเนี่ย ปกติบางรุ่นอาจจะมีสามเส้นไม่มีสีชมพูนะครับ ก็ต้องหาสีชมพูมาใส่ สีชมพูก็จะเป็นไฟเลี้ยง ห้าโวลต์นะครับ ไปจ้ำมาจากคันเร่งก็ได้ถ้าไม่มีนะครับ อ่า พอเสียบเข้ามานะครับ เปิดกล่องให้เรียบร้อยก็จะเจอไฟกระพริบเนาะสำหรับรุ่นจูนมือถือนะครับ จากนั้นก็ไปที่แอปนะครับ แอป WeChat เปิดแอปขึ้นมานะครับ สำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็ เข้าไปตั้งค่านะครับ ก็ตามคู่มือก็คือเปิดสิทธิ์ ตำแหน่งนะครับ อนุญาตตำแหน่งเนาะ อยู่ในไหนละอยู่ใน ข้อมูลอนุญาตของฉัน สิทธิ์ของระบบนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง แล้วก็ ไปเปิดอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับนะ ก็เนี่ยไปตั้งค่าของระบบ แล้วก็ การอนุญาต อยู่ตรงไหน นี่การอนุญาต WeChat การอนุญาตกล้องถ่ายรูปตำแหน่งนี่ไงอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นตำแหน่งนะครับ ถ้าไม่มีมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ แล้วเราก็เลือกให้มันมาอยู่ข้างบนนะครับ ก็เป็นตำแหน่ง โอเค ก็ประมาณนี้ จากนั้นก็ เข้าไปเชื่อมต่อนะครับ ถ้าใคร เปิดบลูทูธมานะครับ เราจะเห็นเห็นชื่อนะครับ บี ที ศูนย์ สี่ เอ อยู่ตรงนี้ ห้ามนะครับ ห้ามเชื่อมต่อตรงนี้นะครับนะเอาไว้ให้ดูเฉยๆว่าเออตอนนี้เจอบลูทูธนะครับ ก็ให้ไปเชื่อมต่อในแอปนะครับ เข้าไปที่แอป แล้วก็ไปสแกนตัวแอปนะครับ พอสแกนเสร็จมันจะมาอยู่ในมินิโปรแกรมนะครับ สำหรับเข้าครั้งต่อไปก็เข้ามินิโปรแกรม เลือกแอปของเรานะครับ เลือกภาษา โอเค แล้วก็ เลือก Connect นะครับ Connect ตรงนี้นะ ปึ้ง พอ Connect เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับนะ เอช สอง เอช สาม Display อ่าก็จะประมาณนี้นะถ้าจะตัดการเชื่อมต่อก็ไปที่ More แล้วก็ Disconnect มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ ถ้าจะเชื่อมต่อใหม่ก็กลับไปที่ชื่อเดิมนะครับ ชื่อเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ Connect ไป ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ